สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอเสนอเมนูแกงไก่ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนครับ ทำยังไงไปดูกันครับ ครับก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับ มีไก่ครับ แล้วก็เลือดไก่ ไก่นี้จะใช้เป็นส่วนน่องสะโพกครับและกระดูกออกเรียบร้อยครับ มียอดมะพร้าวครับ พริกแกงครับ วันนี้จะใช้เป็นพริกแกงใต้ครับ พร้อมด้วยกะปิ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ ใบมะกรูดครับ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงนะครับ ใบโหระพาครับ หางกะทิครับ แล้วก็หัวกะทิครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงครับ กับกะปิครับ ผัดให้หอมนะครับ ทีนี้เราจะไม่เน้นแตกมันมากนะครับ เพราะว่ามะพร้าวยอดมะพร้าวมันหวานอยู่แล้วครับ หยอดหางกะทิลงไปหน่อย สีสันก็เราไม่ต้องไอ้นั้นมากเพราะว่าพริกแกงใต้น่ะสีสันมันสวยอยู่แล้วครับมันเหลืองอยู่แล้ว พอพริกแกงหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อไก่เลยครับ รวนเนื้อไก่ให้มันเซ็ตตัวนะครับ ถ้าน้ำมันแห้งก็หยอด หางกะทิลงไปเรื่อยๆครับ พอเนื้อไก่เซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะใส่ ยอดมะพร้าวลงไปเลยนะครับ สีสันมันจะมาเองครับถ้าใช้พริกแกงใต้ไม่ต้องเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันทำสีครับ สีมันจะสวยไม่เลี่ยนด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมหางกะทิลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะเคี่ยวต่อไปด้วยไฟกลางนะครับ ให้ไก่สุกครับให้ยอดมะพร้าวสุกไก่สุกแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันครับ เคี่ยวมาสักพักพอเนื้อไก่ใกล้สุกก็ใส่เลือดลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ใบมะกรูดครับ น้ำปลาครับ ชูรสนิดนึงครับ สีสันน่าทานมากครับ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันนะครับ อร่อยแล้วครับ ตามด้วยพริกเลยครับ จะเพิ่มความมันอีกนิดนึงครับ หัวกะทิ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ เสร็จเลยครับ เดือดได้ที่แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาเลยครับ ก็ปิดไฟเลยนะครับ เสร็จนั้นว่าเสร็จเรียบร้อย สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่มึง กินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ พ่อครัวทำอะไรกิน
แกงไก่ ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน แกงไก่ยอดมะพร้าวอ่อนเคยกินไหม
แกงไก่ยอดมะพร้าวอ่อน เคยกินตั้งแต่สมัยเด็กน้อยพุ่นนะยอดมะพร้าวอ่อนบ่ได้กินหลายปีแล้ว
อร่อย
จำได้แต่รสชาติมันออกหวานๆมาจัด
ใช่ มาครับเพื่อนๆทุกคนทานข้าวด้วยกันครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
ลุยเลย
ขอซิมมังกรค่ะโอ้ยบ่ได้กิน หลายปีแล้วยอดบักพร้าวเนี่ย เจ้าคือสรรหามาแท้พ่อใหญ่
เพื่อนบ้านใจดีครับเอามาให้ครับ
อืม หวานแซ่บ รสชาติกลมกล่อมมากเลย
อร่อยอีกแล้ว
แซ่บบักพร้าวก็นุ่มๆหวาน
อือหืออือหือ
นัว ผ่าน
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านกันโย
ต้นนี่ เข้าใจทำแท้ ซิมมังเขาจากคำก่อนน้ำแกงนัว
เผ็ดไหม
แซ่บอ่ะมันหวาน น้ำแกงน้ำซุปมันเข้มข้นแล้วมันนัวมันออกหวานน้ำแล้วมันก็ได้กินโหระพาพร้อม
อืม อืม เติมข้าวอีก
โอ้แซ่บอีกแล้วป่ะทีเนี้ย เติมข้าวรั่วรั่วจ้านวันเนี่ย
อืม
แซ่บแซ่บ
แกงกับอย่างอื่นได้ไหมยอดมะพร้าวเนี่ย
ได้ต้มกะทิ ต้มกะทิใส่กุ้ง
ต้มกะทิก็น่าแซ่บเนาะเป็นไง น่าแซ่บ
ประเภทผัดประเภทอะไรได้หมดนะมันหวานมันก็เหมือนหน่อไม้หวานนะ
หากินยากขนาดนี้นะกิน ยอดบักพร้าวนะ
อ๋อ ไม่สละชีวิตไม่ได้กินนะ
บักพร้าวนะคะพี่น้องมันหวานอะเนื้อบักพร้าวเนี่ยค่ะมันผสมกับน้ำแกงที่มันกลมกล่อมแล้วมันน่ากินมากเลย
ถ้าเป็นตลาดเล็กๆเขาก็ไม่ค่อยมีขาย ตลาดใหญ่มี
ถึงว่าคนยังเห็นอย่างกินอยู่ข้างนอกกลิ่นหอม
อันนี้ไม่ได้เคี่ยวกะทิ
เหรอเนี่ยกะทิเป็นน้ำแกงไม่ข้นไม่มีแตกมันเลยอ่ะเดี๋ยวใส่ไปชิมดู มันมีกลิ่นโหระพาน้ำพร้อมน้ำหอมคล้ายๆกับน้ำแกงเขียวหวานแต่มันเครื่องคนละแบบนะ
เพราะว่ามะพร้าวมันหวานอยู่แล้วก็เลยไม่เคี่ยวกะทิ พอเคี่ยวกะทิแตกมันก็มันจะเลี่ยน
ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้มานะคะหนูเสียงแข่งกับแซ่บเนื้อกับข้าวนะมันพาให้รสชาติของวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์น่ะเข้มข้นนัวดีเลยค่ะ นี่วิเคราะห์อย่างเดียววิจารณ์อย่างเดียวนะ
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มเอเล่โอ้ยลำเอาลำเอานำเอาข้าวเดียวแซ่บอร่อยถูกปากรสชาติถูกใจ
กี่จาน
2โอ้ยขอบคุณพ่อครัวคนทำให้กินทุกวันค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามในนั้นด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง